สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ได้รับเสื้อแล้วเด้อครับ เสื้อที่สั่งไปเนาะเนี่ย เสื้อผู้บ่าวคนแรกได้รับแล้ว พี่น้องเอ้ย เห็นอีหล่าใส่ก็อยากได้อยากได้เนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะสิได้สุดท้ายก็ได้ตามที่ฝันที่เว้าไว้เนาะว่าคันเฮามีโชคเนี่ยเดี๋ยวสิสั่งเสื้ออีหล่าเนาะก็มีบ่หลายดอกครับ ได้หน่อยนึงก็ว่าขอให้บอกอีหล่าเนาะมื้อนั้นเนาะบอกว่าอีหล่าเอ้ยขอให้มีโชคแหน่เด้อคันพอมีโชคเนี่ยพ่ออยากได้เสื้อสีดำนี่ละผู้บ่าวคนแรกนี่ละเดี๋ยวคันพ่อมีโชคมีหยังน่ะพ่อก็สิสั่งเสื้อกับอีหล่าว่าซั่นเนาะสุดท้ายก็ได้ครับตามที่ต้องการ ก็ได้สั่งเสื้อนี่นะครับ เบิ่งได้สั่งเสื้อผู้บ่าวคนแรกแม่นบ่ผู้บ่าวคนแรกนะครับได้สั่งเสื้อมาก็มาถึงแล้วสองมื้อแรกมื้อสองมื้อสามมื้อสามมื้อบ่ถึงสามหรอกครับสองมื้อสองมื้อถึงแล้วงง <laughs> เร็วครับสั่งมื้อสั่งนำเลยครับรวมแล้วสองมื้อครับมื้อสั่งนำมื้อสั่งนำกับสองมื้อถึงแล้วปาดขึ้นมาเร็วคักเนาะโอ้ก็ได้ใส่กับเขาแล้วเนาะครับ พี่น้องเอ้ยเสื้อเนี่ยผู้บ่าวคนแรกได้ใส่เสื้อกับเขาแล้วมื้อนี้จักสิว่าจังไดเบิ่งนั่นน่ะเนาะเนี่ยงามงามครับโอ้ยพอดีเลยครับ สั่ง XL ครับพอดีเลย เหมาะเลยครับ งามงามอีหลีครับ โอ้ไปสิสั่งก็บ่ทันแล้วเด้อครับ ผมเห็นบ่าวโทนบอกว่าหมดแล้วว่าซั่น <laughs> เห็นใส่หยังอะคือสิหมดแล้วล่ะมื้อนี้ว่าซั่นน่ะเบิ่งเพราะว่าเห็นมื้อเช้าก็ว่าบ่เหลือบ่หลายแล้ว เนี่ยแฮ่งชอบสีดำนำครับ ชอบเสื้อสีดำนำมาใส่สั่งพอดีเลย โอ้ชอบคัก นี่ล่ะครับ ได้ใส่เสื้อของอีหลาแล้วมื้อนี้ของอีหลาแท้ๆเลยมื้อนี้นี่ล่ะบ่ได้แบบเสื้อแบบไอ้ที่ว่าบ้านฮักบ้านหยังนะเสื้ออีหลาเลยนี่เดี๋ยวสิเอาไว้ไปใส่มื้อใดเนาะนี่ถ้าเบิ่งก่อนว่ามื้อ30กับวันที่1เนี่ยมื้อใดสิได้ไปถ้าเบิ่งก่อนใส่ไปแน่นอนครับ งามงามครับ โอ้ยชอบหลายครับ ชอบอีหลีครับ ชอบอีหลีล้อเลยนี่ มันคักมันงามคักมันถึกใจถึกใจหลายกับมื้อนี้ก็อีหลาก็ไปเล่นอยู่ไสล่ะครับกาฬสินธุ์ติครับมื้อนี้ก็อีหลาก็ไปเล่นอยู่กาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้องจั่งใดก็คอยติดตามเบิ่งเนาะนี่ก็คือสิเป็นนั่นน่ะเดี๋ยวโทษเบิ่งโทษครับโทษครับมัวแต่ดีใจมัวแต่ดีใจลืมเบิ่งไลฟ์สดอีหลาเลย ดีใจหลายมื้อนี้มันก็เลยได้เสื้อเนาะของอยากได้มาดนแล้วก็ได้เสื้อก็ดีใจหลาย ดีใจบ่ครับพี่น้องเอ้ยไปอยากได้ก็ตอนนี้ก็ สั่งเหลือบ่เบ้อคือสิบ่เหลือละมั้งผมว่าเนี่ย จังได๋เฮาก็ติดตามอีหลาฮักอีหลาอยู่แล้วเนาะติดตามอีหลาไปเรื่อยๆครับแฮงฮักแฮงแพงซุมื้อนี่จักเป็นหยัง ไปไสไปไสก็นี่ละ ท่องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนี่แหละ นี่ก็ท่องมื้อนั้นก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเอ้ยพออยากได้เสื้อเนาะอยากได้เสื้อสีดำ จังได๋ให้พอมีโชคในเด้อนั่นน่ะพอก็เลยท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอ่ะแต่ก็ผมก็ได้บ่หลายครับ ได้บ่หลายก็ได้ซื้อเสื้อน้องเนาะที่ตามที่บอกนั่นน่ะว่าได้ซื้อนี่น่ะซื้อมาแล้ว ตามที่บอกที่ว่าคันมีโชคมีลาภพอสิได้ซื้อเสื้อมาใส่แล้วก็สิมีเงินไว้เก็บไว้ใส่นำนั่นล่ะครับ เอาไว้ใส่จ่ายของลูกของครอบครัวนั่นล่ะครับมันก็ได้บ่หลายคันได้หลายเนี่ยผมก็ จังไดก็มือไปหามือคันบ่ที่30ก็ที่1เนี่ยสิไปหาจังไดก็ให้อีหลาทิปอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าอีหลาได้เฮ็ดให้ผมเนี่ยได้มี เงินซื้อเสื้อตัวนี้เนาะ นี่แหละได้มีเงินซื้อเสื้อตัวนี้แต่งวดนี้ก็ จังใดก็ให้ผมมีโชคเด้อครับพี่น้องเนี่ยอยู่ในนี่เนี่ยมันมีเลขงามงามพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ อยากฮู้บ่ครับพี่น้อง กันอยากฮู้นะก็ ใจเย็นๆครับเดี๋ยวสิบอก โอ้ยแต่มันหลายเลขนะครับแล้วให้ไปเอาเบิ่งเอาเองนะครับ มันมีเลขข้างบนเนี่ยก็032สิ มันหลายตัวอยู่เด้แล้วก็ไอ้ตัวรหัสส่งมันอีกรหัสส่งก็คืออันแรกมันก็คือ1415แต่ผมก็บ่ชอบครับผมชอบตัวนี้ครับ5459นี่แหละครับที่เลขที่ผมชอบนี่ผมชอบตัวนี้ครับพี่น้อง มันงามอีหลีงามถึกใจผมถึกอีหลีถึกชะตาผมตัวเดียวกันครับผมเลยครับเนี่ย459นะครับพี่น้องเอ้ยลองซื้อเด้อมือคือผมได้เสื้อมางวดที่แล้วมัน91ครับ ผมไม่ได้ไปซื้อ หวยเลขออก61ผมก็ถือครับงวดนั้น ก็จากที่ว่าผมถือ544อ่ะ ตอนนั้นมือปีใหม่เนาะผมถือ544แล้วก็มาได้ อีหลาส่งเสื้อมานั่นน่ะก็ ไอ้บ่แม่นอีหลาส่งไอ้ส่งบัตรไอ้จองเข้างานมื้อวันที่12มกราน่ะ มันก็ลงท้ายด้วย91ผมก็หา91บ่มีก็เลยไปได้61งวดนั้นผมก็ถืออยู่2ใบเนาะ พอได้ใส่อ่ะ แต่ก็งวดนี้ผมก็ มันก็เบิดเนาะเงินก็เลยขอใหม่ว่าเอ้ยล่ะ อยากได้เนาะอยากได้เสื้อสีดำนี่แหละอยากได้แห้งเห็นอีหลาใส่หรือว่าเห็นยังไงมันงามครับงามงามอีหลีผมยอมรับว่างามอีหลีครับผมก็ว่าอยากได้จังไดก็ให้พอโชคในเด้อซั่นพอสิได้สั่งนี่ล่ะพอก็ได้อยู่ครับ98นะบ่ได้อยู่แต่ได้บ่หลายครับพี่น้อง หักใช้จ่ายแล้วก็เหลือประมาณ 4,000 บาทนี่แหละประมาณนี้มั้ง ก็ได้มีเสื้อใส่งามๆ คือเขาแน่ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับอีหล่าเอ้ย เดี๋ยวมื้อวันที่ 30 หรือ 31 อะ เดี๋ยวจะไปให้ทิปอีหล่าอยู่สักหน่อย 100 200 ล่ะครับ บ่หลายดอกครับ เพราะว่ายังว่าล่ะ แต่งวดหน้าให้พ่อถืกหลายๆ เด้อครับ ให้พ่อถืกในเด้อ นี่ เนี่ย พ่อสิเว้าไว้เลยนี่ เนี่ย คันพ่อซื้อ 459 เนี่ย คันพ่อถืกนี่อะ พ่อสิให้อีหล่าเลย 10,000 แต่พ่อซื้อบ่หลายดอก พ่อสิซื้อแค่ 200 คูณ 200 แค่นี้ล่ะ คันถืกมาเนี่ย พ่อสิให้อีหล่า 10,000 เว้าในคลิปนี้เลย เบิ่งคลิปนี้ก็ให้พี่น้องให้ฮู้ให้ฟังนำว่าเนี่ยแหละ คันได้อีหลี แต่ผมสิซื้อบ่หลายดอก สิซื้อ คันว่าหลาย หลายบ่ คันไอ้ต่างจังหวัดก็บอกว่าหลายอะครับ แต่คนอยู่กรุงเทพฯ นี่ว่า 200 เนี่ยบ่หลายครับ เพราะว่ามีคนบางคนเนี่ยซื้อเป็นพันจั่งซี้เนาะ นี่ผมก็กะว่านี่แหละ ผมก็สิเอาตัวนี้ล่ะ ซื้อ 459 เนี่ย คันไผอยากเพื่อมีโชคก็อยากสิซื้อนำก็ซื้อเด้อครับพี่น้อง บ่ว่าหยังดอก แล้วแต่อยากได้ จั่งใดก็เพื่อมีโชคนำกัน ก็บ่ห้ามบ่หยังดอก แต่ก็บ่บอกชัดเจนนะว่าให้ซื้อ แล้วแต่เอฟซีสิซื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็จั่งใดก็คอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้อง แท็กซี่เน็ตชาแนล นี่แหละครับ แต่ก่อนเป็นแท็กซี่หลงทาง เดี๋ยวนี้เป็นแท็กซี่เน็ตชาแนลเด้อครับพี่น้อง เนี่ยแหละ ให้ติดตามเบิ่ง ให้เบิ่งแหน่มื้อนี้ เพราะว่าผมช่วงหลังนี่ผมบ่มีคนเบิ่งเลย มันน้อยแฮงครับพี่น้อง จั่งใดก็คอยติดตามคอยเบิ่งให้แหน่เด้อครับพี่น้องครับ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ